นี่คุณน้าคุณป้าคนไหนที่ดัดผมมาแล้วผมแห้งชี้ฟูนะครับ อยากทำผมแบบทรงคุณนายนะครับ นี่เลยแนะนำนะครับ หัวเชื้อผมนมแพะชโลมไปที่ผมแบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะจับลอนให้ผมเป็นทรงนะครับ ผมเป็นทรง ผมเป็นลอน ผมเป็นคุณนายนะครับ แบบไม่ชี้ฟูนี่นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้น ผมจะเป็นคลื่นเป็นลอน และสวยมากๆ และจะบอกเลยว่าไม่ต้องควักตังค์เยอะ ราคาเพียงแค่ 189 บาทนะครับ จะบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ทำให้ผมเนี่ยดกดำเงางามด้วยนะครับ ตัวนี้จะบำรุงผมให้ชุ่มชื้น ย้ำว่าราคาเพียงแค่ 189 บาท เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นสิงโตเลยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นกระต่ายน้อยแล้วนะครับ นี่เลยด้วยหัวเชื้อผมนมแพะนะครับ ผมแห้งตรงไหนทาพิตรงนั้น อย่าลืมปลายผมด้วยนะครับ ขยี้ขยี้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่นี้ผมก็หายฟูแล้วนะครับ เป็นลอนเด้งสวยงามมากๆเลยนะครับ อย่าลืมเลย ดีขนาดนี้ต้องสั่งซื้อแล้วไหม